สถานภาพกำลังพล ข้อมูลท้องถิ่น การปฏิบัติราชการในห้วงประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พันตำรวจเอก มานพ พุทธชง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากช่อง พันตำรวจโท คมกฤษมณีใหญ่ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรปากช่อง พันตำรวจโท โชคอำนวยพร คำนุ รองผู้กำกับการหัวหน้างานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรปากช่อง พันตำรวจโทโยธิน วันทวี รองผู้กำกับการสืบสวน สถานีตำรวจภูธรปากช่อง สภาพภูมิศาสตร์ สถานีตำรวจภูธรปากช่อง มีทิศเหนือติดเขต อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ทิศตะวันตกติดเขต ตำบลกลางดง ทิศตะวันออกติดตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว และตำบลหนองสาหร่าย ทิศใต้ติดเขตตำบลหมูสี รับผิดชอบ หนึ่ง เทศบาล ยี่สิบสาม ชุมชน สี่ ตำบล เจ็ดสิบ หมู่บ้าน โดยมีข้าราชการระดับสัญญาบัตรและชั้นประทวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นาย โดยมีส่วนราชการและสถานที่สำคัญต่างๆ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวนมาก มีสถานภาพอาวุธปืนและเครื่องกระสุน ตลอดจนรถยนต์และคุรุภัณฑ์ที่พร้อมใช้ปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลา วิสัยทัศน์ มั่นคง ปลอดภัย สร้างความอุ่นใจ และใส่ใจในการให้บริการ การปฏิบัติหน้าที่ ข้าราชการตำรวจ แต่งกายถูกต้องตามหลักเกณฑ์ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด ยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงท่าทีเป็นมิตรต่อประชาชน ใช้กิริยา วาจาอ่อนโยน มีจุดบริการต่างๆ ไว้ในบริเวณเดียวกัน One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ ตลอดจนมีการดำเนินการตามมาตรการการป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเป็นระบบและมีมาตรฐานเพื่อบริการประชาชนและข้าราชการตำรวจ การจัดสถานที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ที่จอดรถคนพิการแยกเป็นสัดส่วน จัดให้มีห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วนชายหญิง คนพิการ สะอาด ถูกสุขลักษณะ ด้านการป้องกันและปราบปราม เหตุด่วนเหตุร้าย พนักงานวิทยุและเจ้าหน้าที่สายตรวจ มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ในเวลาอันรวดเร็ว มีการออกพบประชาชน ศึกษาปัญหา และหาทางแก้ไข มีส่วนร่วมกับชุมชน ซึ่งเป็นการทำงานเชิงรุก และมีความสำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อประชาชน การปฏิบัติงานป้องกันและปราบปราม เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจปรากฏกายให้ประชาชนพบเห็นมากที่สุด มีการจัดแผนและพื้นที่การตรวจในแต่ละห้วงเวลาให้ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ การปฏิบัติงานสืบสวน เจ้าหน้าที่งานสืบสวนปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่สายตรวจไปไม่ถึง หรือมีคดีเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ออกพบปะเยี่ยมเยือนประชาชน สอบถามข้อมูลอาชญากรรม ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ ตลอดจนมีผลการจับกุม บรรลุเป้าหมายตามที่ผู้บังคับบัญชากำหนด การปฏิบัติงานจราจร เน้นการบริการช่วยเหลือประชาชน และอำนวยความสะดวกการจราจรเป็นสำคัญ ทั้งยังมีการบังคับใช้กฎหมายจราจร การป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทาง และการจับกุมแอดมินเพจ ตลอดจนป้องกันอุบัติเหตุจราจรในพื้นที่ที่รับผิดชอบ การปฏิบัติงานสอบสวน อำนวยความยุติธรรมทางอาญา ที่จะต้องทำการสอบสวน ทั้งฝ่ายผู้เสียหาย ผู้ถูกกล่าวหา พยาน รวบรวมพยานหลักฐาน ที่ได้มาจากการเกิดเหตุ ฝ่ายสืบสวน ฝ่ายปราบปราม ผลงานดีเด่นด้านต่างๆ หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการประกวดการฝึกของตำรวจภูธรภาคสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ จิตอาสาชุมชนสัมพันธ์ดีเด่น ของตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลชมเชย ระดับตำรวจภูธรภาคสาม สาม ปรับปรุงห้องประชุม อาคารรวมน้ำใจชาวปากช่อง ใช้งบประมาณ เก้าแสน บาท สี่ สร้างโรงจอดรถ ด้วยงบประมาณ สองแสน บาทเศษ ห้า สร้างโรงจอดรถจักรยานยนต์ของกลาง งบประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท หก ติดตั้งแอร์สำหรับห้องต่างๆ ในอาคารสภ.ปากช่อง จำนวน ห้า ตัว งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผลการจับกุมคดีสำคัญ นายสมคิด พุ่มพวง ฆาตกรต่อเนื่อง หก ศพ เนื่องด้วยเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายสมคิดพุ่มพวง ผู้ต้องหาได้ก่อเหตุฆ่า นางรัศมีมุลิจันทร์ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่น ที่จสามสองสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา โดยไตร่ตรองไว้ก่อน โดยทรมาน หรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ได้มีพลเมืองดี พบเห็นบุคคลคล้าย นายสมคิดพุ่มพวง ผู้ต้องหา นั่งอยู่คนเดียว มีรูปพรรณเดียวกับนายสมคิดพุ่มพวง ผู้ต้องหา พลตำรวจโท พูนทรัพย์ ประเสริฐศักดิ์ ผู้บังคับบัญชาภาคสาม ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจับกุม ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากช่อง และหน่วยต่างๆ วางกำลังจับกุมในที่สุด คดีอุกฉกรรจ์ภรรยาฆ่าสามีที่แคมป์คนงานก่อสร้าง บริษัทกิจรุ่งเรืองก่อสร้าง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานีตำรวจภูธรปากช่อง สงบ เรียบร้อย สะดวก ปลอดภัย พอใจ ยุติธรรม